เจนนี่งานเข้าโพสต์ภาพนี้แฟนหนุ่มตำรวจแสดงอาการไม่ปลื้ม เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับหนุ่มยิว นายตำรวจคมเข้ม ที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองความสัมพันธ์กันมาสักระยะ ซ้ำยังเจอดราม่าต่างๆ แต่พวกเขาก็ no สน no care ดราม่า ช่วงนี้เราจะเห็นว่าสาวเจนนี่โดนดราม่าลูกใหม่แฉพฤติกรรมหลังออกมาประกาศปิดค่ายเพลง หก เดือน วันนี้เธอขอเริ่มต้นใหม่ โดยเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดเดรสสีสันสดใส พร้อมกับข้อความระบุว่า ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แต่ต้องไม่ลืมว่าที่ผ่านมามันสอนอะไรเราบ้าง ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ในขณะที่หนุ่มยิวแฟนหนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหวงนะ งานนี้เจนนี่บอกเลยว่าเขาขอตัวเองแล้วนะ แหมๆบอกได้เลยว่าต่อไปนี้สาวเจนนี่จะแต่งตัวอะไร ต้องผ่านการสแกนก่อนทุกครั้งแล้วแหละจ้า